สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาหาแมลงกันนะครับ ก็ซึ่งเราก็ได้ดู จากต้นไม้นะครับ ก็จะเป็นตัวแบบนี้ เดี๋ยวเราจะไปเก็บกันที่ต้นทุเรียน ก็เดี๋ยวขออนุญาตทานข้าวก่อนนะครับ เติมพลังให้เต็มที่แล้วก็ไปลุยกัน โอเคครับผม
คุณมาดูต้นนี้มี เห็นไหมอ่ะ มันคือแมลง ถ้าชื่อไม่รู้ว่าเรียกชื่อกันยังไง มาดูดิแต่ว่า มันเป็นศัตรู เนี่ยมี มันกินยอดทุเรียนค่ะ เห็น เอามาก่อน นู่นอีกตัวหนึ่ง
นี่ครับ เป็นลักษณะแบบนี้เห็นไหม ดูในนู่นนะ
เห็น
เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ
มันคือถ้าภาษาที่เขาเรียกกันใช่แมงจีนูนไหมอะไม่แน่ใจนะคะ
ที่นี่ก็จะเป็น อีกอันหนึ่งก็คือจะเป็นแมงพลัดนะครับ ที่นี่ก็จะเรียกประมาณนี้ ร่วงไง ในการส่องก็จะประมาณนี้นะครับ ส่องหา
มีคนเฒ่าคนแก่เขาสอนมาว่าให้ดูตามัน ตามันจะเป็นสีแดงๆเวลาโดนไฟ ก็ส่องหานะคะไม่แดงสักที
เพราะมันหันตูดให้ <laughs>
<laughs>
เราก็ต้องมาลองดูนะครับว่า มันแอบอยู่มุมไหนรูไหน นะครับใบไหน
เนี่ยค่ะ มันกินก็จะประมาณ เนี่ยมันจะแหว่งแหว่งอย่างเงี้ย เนี่ย
นี่คือการที่ว่าเขาทำลายใบ
มันผลเสีย
ก็จะเป็นแบบนี้เลย
นี่อันนี้ก็ถือว่าเป็น ชนิดหนึ่ง ที่กิน
อันนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวเล็กๆก็กินเหมือนกัน นะครับ
คือของเราที่เราต้องมาเก็บนี้เพราะของเราไม่ใช้ สารเคมี เป็นปลอดสารเคมี
ไม่ใช้ยาฆ่าแมลงนะครับ ถ้าไม่อย่างนั้นแมลงพวกนี้ก็ จะไม่มากินใบทุเรียนเด็ดขาด
คือของเรามันปลอดสารเคมี
<laughs>
100% ค่ะ เราอีกอย่างหนึ่งมันมีแค่ช่วงนี้แหละค่ะ เป็นฤดูกาลเขา
มันเหมือนกับเป็นช่วง ฤดูผสมพันธุ์นะครับ ผสมพันธุ์แล้วก็วางไข่
ขึ้นมาจากดิน
ก็อย่างว่านะครับ มีช่วงนี้ช่วงเดียว ผสมพันธุ์เสร็จแล้วก็วางไข่ เสร็จแล้วก็มีแหล่งอาหารให้ต้นอ่อนด้วย ก็จะครบถ้วน โอเค เดี๋ยวเราไปดูต้นอื่นกันต่อ
มาค่ะ
วันนี้ไม่เยอะนะครับ เพราะเมื่อวานก็มาส่องมาหากันไปแล้ว
มันไม่ได้กินแค่ยอดทุเรียนนะคะ
นะครับ
นี่ มันกิน อันนี้ก็คือผลงานมันล้วนๆ เนี่ยผลงานมันทั้งนั้น มันกินเรียบร้อยอิ่มแล้วไปแล้ว
ไปแล้วด้วย
นะคะ
<laughs>
<laughs> แล้วเดี๋ยว นี่นะคะ นี่ อันนี้ตัวเล็กค่ะ เป็นอีกแบบนึง แต่จะเป็นคล้ายๆกัน ตัวเล็ก นี่ค่ะ มันกิน วิธีมันกินนี่คือไม่ต้องห่วงนะคะ เรียบไม่เหลือ ร่วงลงไปแล้ว เวลาเขาโดน อะไรกระทบกระเทือนนิดเดียวนี่เขาจะหดขา แล้วก็จะทำตัวเป็นดิ่งพระสุธา ลงพื้นดินอย่างไว
ก็ถือทิ้งตัวเลยนะครับ
ทิ้งตัวลงไปเลย
ถ้าให้ดีก็คือเราหาอะไรมาลองนะครับ ถ้าเหมือนเราเป็นที่มีเยอะๆ เขาก็ จะหาเสื่อหาอะไรอย่างเงี้ยมาลองข้างล่างต้นอย่างนี้ แล้วก็เขย่าต้นนะครับ เขาก็จะร่วงลงมาข้างล่าง แต่นี้เราไม่ได้มีเยอะขนาดนั้นนะครับ ก็ หาไปแล้วก็เก็บไปนะครับ
เนี่ยค่ะ เนี่ยมันกินยอดทัน กินต้นทานตะวัน ของแม่บ้านหมดแล้ว ตอนนี้ปลูกไว้ ไม่ได้ทันได้เห็นดอก มันเอาไปเรียบหมดแล้ว จะทำให้ดูนะคะว่ามันดิ่งยังไง นี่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 
มีตัวไหม
นี่นี่ แค่เราสะกิด <laughs>
ต้องมือไวกับมันนะครับ ไม่งั้นหนีหมด
นี่ค่ะ มันฤดูกาลมัน
เหลือแต่ก้านนะครับ เห็นไหมครับ เหลือแต่ก้านจริงๆ
ขนาดดาวเรืองค่ะ ที่ว่ามีกลิ่นยังไม่เหลือ
ผมเคยได้ยินนะว่า ดาวเรืองเนี่ยไม่มีอะไรกิน แต่มาเจอตอนนี้คือกลับกันแล้วครับ มันกินผมหมดเลย <laughs> เดี๋ยวเราไปดูกัน
บรรยากาศยามค่ำคืนที่สวนทุเรียนของเรานะคะ
ก็จะได้ยินเสียงจิ้งหรีด นะครับ เยอะหน่อย
นี่ค่ะผลงานของเขาแหละกับดาวเรือง
และ
เป็นไงคะ เตียนเลยใช่ไหมคะ ไม่กี่วันเองนะ มาเป็นคู่ก็มีนะคะ ผสมพันธุ์แล้วก็จะไข่ไว้ในใต้ดินเรียบร้อยแล้วก็ครบ รอบต่อไปเขาก็จะขึ้นมากินของเราอีก เราก็เลยต้องชิงเอาเขาออกไปก่อน ไม่งั้นของเราจะไม่เหลือ งาก็กินนะคะ ปลูกงาไว้ น่าจะเป็นของชอบเหมือนกัน ตัวนี้ นี่ค่ะ ดูได้ชอบไม่ชอบ
เอาจะชัดดิที่ว่ามันทิ้งดิ่งอ่ะ
เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวจะดิ่งพระสุธาให้ดู
ตรงนี้มี2ตัว เห็นไหมครับ ที่ใบ
นะคะ
เห็นไหมครับ
ดิ่ง
แค่ เราเข้าใกล้หน่อยเดียวมันก็จะร่วง ซึ่งเราก็ต้องใช้วิธีนี้นะในการจับหรืออาจจะใช้มือ
ลอง
รองด้านล่างนะครับ แล้วก็ค่อยจับเขา ก็ได้เหมือนกัน แต่ก็ต้องระวังนะ เพราะพวกนี้พอโดนมือเราปุ๊บมันก็กระเด้งแล้วก็กระเด็นออกข้างนอกอีก
นี่ค่ะ เตาะเตาะก็ลงละ โอเคค่ะ มาดูไปเรื่อยๆ เดี๋ยวจะเจอตัวใหญ่ตัวเล็ก ผสมปนเปกันไป มันเป็นฤดูของเขา มันกินจนเนี่ยค่ะ
ดื้อไม่ยอมลง <laughs>
ปล่อยละทิ้ง เนี่ยการกินของเขา
ใบ
กินใบแหว่ง มันใบ ถ้ากินใบจะไม่ว่าคะ กัดยอดด้วย
กินทุกอย่าง
กัดยอดของเราขาด ก็เลยต้องมาเก็บออกบ้าง ไม่งั้นเรา งาไม่มียอดเลยค่ะ นี่มาแพ็คคู่อย่างนี้ เห็นไหมคะ นี่ มาอย่างนี้คือผสมพันธุ์กัน พร้อมที่จะไข่ เราก็แย่เข้าไป เรียบร้อย นี่ค่ะ ชัดเจนการกินของเขา นี่เขากินอย่างนี้เลย
ร่วง ถ้าพื้นดินข้างล่างเรานะครับ เป็นดินไม่มีหญ้า
หาง่ายค่ะ
ไม่มีอะไรมันก็จะหาง่ายนะครับ ถ้าร่วง แต่ถ้ามีหญ้าปกคลุมอยู่หรืออะไรอย่างนี้ก็ลำบากนิดนึงนะครับ ในการหา แต่ที่นี่ดีหน่อยนึงนะครับ ก็คือผมปลูกข้าวโพดเอาไว้นะ ก็ไม่ค่อยมีหนอนนะครับ ให้วุ่นวายเท่าไหร่ ก็อาจจะเป็นชุดแรกๆ เพราะว่าแถวๆนี้เขาไม่ค่อยปลูกข้าวโพดกันนะครับ ไม่ค่อยมีใครปลูกข้าวโพดกัน ก็ชุดแรก ชุดต่อไปยังไม่รู้ เดี๋ยว ถึงจังหวะที่จะต้องเก็บเกี่ยวข้าวโพดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าข้าวโพดที่ปลูกไว้เนี่ยมันจะโตขนาดไหน ก็ ทดลอง <laughs> โอเค ไปเก็บหนอนกัน ไม่ใช่ ไปเก็บแมลงกันต่อ ต้องดูดีๆนะครับ เขาจะแอบอยู่ทุกซอกทุกมุม
เราต้องมีสายตาเป็นอาวุธ
ถ้าใครไม่กล้าจับ โดยตรงก็หาถุงมือหาอะไรใส่ได้นะครับ
ไม่กัดนะคะ แค่เวลาขาเขาเวลาออกเวลาเรากำไว้อะ มันจะ คล้ายๆกับ ถ้าคนไม่ชอบก็จะรู้สึกว่ามันแยงๆหยีๆมือ
จักรจี้ จักรจี้นิดนึง แต่ถ้าไม่อยากจับก็ใส่ถุงมือป้องกันหรือ หาอุปกรณ์นะครับ เพิ่ม ในการที่จะ safety นะครับ
ถ้าไม่ใช่หนอนจับได้ค่ะ
ส่วนใหญ่ หนอนกลัวหนอนกันเยอะ
แม่บ้านไม่จับหนอน <laughs>
หนอนชาเขียวครับหนอนชาเขียว ตัวใหญ่ๆ
คือไม่ใช่ว่ากลัวนะคะ แต่แค่รู้สึกว่า มัน ขนลุก <laughs> เวลาเห็น โอเคค่ะ เดี๋ยวไปดูที่ต้นทุเรียนกันว่า ยังไง เดี๋ยวต้องเดินค่ะ อีกเยอะ ค่ำคืนนี้ยังอีกยาวไกล ต้นนี้มีไหมเนาะ
เมื่อวานต้นนี้ก็เจอนะครับ เดี๋ยวลองดูก่อน เนี่ยดูร่องรอยที่เขา กินใบไป นะ แหว่งแหว่งโว เพียบ ร่องรอยเยอะแยะเลยนะครับ แต่วันนี้ยังไม่เห็นตัว นี่ ผมเจอแล้วหนึ่งตัวนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมนั่นนะตัวดำๆ เราก็ต้อง ด้านล่าง จะล่วงไหมเนาะจะล่วงไหมเนาะ ล่วงแล้วล่วงแล้วติดลงในมือผมเลยอ๋อนี่แหละอย่างนี้เลย แล้วก็ หาขวดนะครับขวดอย่างนี้ ขวดน้ำเปล่าๆใส่เอาไว้นะครับ จะได้ไม่หาย สวัสดีจะเห็นไหมครับ บินอยู่นั่นอันนั้นน่ะหิ่งห้อยนะครับหิ่งห้อย เรามีเพื่อนนะครับ จริงๆ บริเวณนี้เยอะนะครับเดี๋ยวผมลอง
ค่ะ มาดูได้เลยว่าตัวเล็กก็กินยอดทุเรียนได้เหมือนกันไม่ใช่เฉพาะตัวโต
เห็นไหมครับ อาจจะมืดสักนิดนึงแต่จริงๆอ่ะเยอะมากนะครับตรงนี้ แป๊บแป๊บเห็นไหมครับชัดเจน เยอะที่นี่หิ่งห้อยเยอะนะครับ ซึ่งก็ ที่เคย ได้ยินผู้ใหญ่เขาพูดกันมาก็เขาบอกว่าที่ไหนหิ่งห้อยเยอะ ที่นั่นก็จะมีความอุดมสมบูรณ์นะครับ แต่ผมก็ไม่รู้ว่าสมบูรณ์แบบไหน
คุณจะถ่ายไหม คุณคะ
เดี๋ยว
มีตัวโตไงจะให้ดูไหม ต่ำ
มาต้นนี้
ตาแดงๆเวลาส่องไฟแดงไหมคะ
ไม่เห็นเลย <laughs> สว่างจ้า
นี่ค่ะตามนี้
ต้นนี้ก็เยอะนะ กินไปเยอะแล้วนะไม่ใช่ว่า แมลงเยอะนะ กินไปเยอะแล้วกว่าจะได้มาเก็บกัน โอเคครับก็เดี๋ยววันนี้ก็จะไปเก็บกันต่อนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดกระดิ่ง ถ้ามีอะไรดีๆก็จะนำมาลงให้ดูเรื่อยๆนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้คลิปหน้าค่อยเจอกันใหม่ สวัสดีครับ
อีกไม่กี่นาทีต่อมา
ให้ทายครับตัวไหนตัวจริง